มาลุ้นมาลุ้น ว่า เอ้ยมันก็ไม่เป็นค่ะ แต่มันก็น่าดูขึ้นนะ นี่เป็นซาลามี่แบบเผ็ดค่ะ ก็จะเป็นแท่งแบบนี้ โปรชูโตค่ะ ทุกคนว้าว อันนี้คือแบบว่าเป็นแฮมที่แบบสุกแล้วนะ แบบที่สวยงามนะคะทุกคนแฮมลมควันนะคะ เป็นแฮมที่สุกแล้วนะคะนะคะวางไปเลยสะโพกบอกคือส่วนใดเขาเนี่ย จึ๊บอุ๊ยอันนี้เป็นนะคะ นี่ สวยเลย นี่เป็นชีสนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นชีสสับปะรดนะ น้องค่ะ น้องแฮมขยับตัวหน่อยลูกก็เอา นี่ <laughs> ฉันไม่หวาน ฉันก็บ่อ้อนหวานกับเธอเลยเด็กหญิงฉัน sorry ไม่พอนะคะ มีชีสอีก นี่ก็ชีส ชีส น้องชีสตัวนี้เดี๋ยวลุงจะเอามาพันนะคะ ทุกคนค่ะ ขอพันเป็นแบบนี้ด้วยค่ะเด้อ อยู่ใกล้ๆกันลูก เป็นมะกอกดองฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะเทใส่อันนี้ดีกว่า นี่ค่ะนี่นะคะ น้องเชอรี่ มะเขือเทศขออยู่ red currant ของเรานะคะ ทุกคนค่ะ ไปแล้วก็ขอทำเป็นรูปหัวใจค่ะ นี่หัวใจ